ริยทรัพย์คือปัญญา ปัญญานั้นถือว่าเป็นทรัพย์ภายในที่สำคัญมาก ยิ่งสังคมในทุกวันนี้ต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ใช้เหตุใช้ผล พิจารณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเสียก่อน จึงตัดสินใจที่จะลงทุนประกอบธุรกิจอะไรต่างๆ ไม่ใช่แต่จะลงทุนอะไรต่างๆเท่านั้น แม้แต่การใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ ก็ยิ่งต้องใช้ปัญญามาก เพราะเมื่อเราดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดแล้ว ก็จะนำความยากลำบาก ความทุกข์มาให้ แต่ถ้ามีปัญญาแล้ว ใช้ปัญญาในทางที่ผิด เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ฉ้อฉลเอาเปรียบผู้อื่น นั่นก็ไม่ใช่ปัญญา ปัญญาที่แท้จริงนั้นต้องประกอบด้วยคุณธรรมคุณงามความดี จึงจะชื่อว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ปัญญาจึงสำคัญมาก สามารถจะนำความสุขหรือความทุกข์มาให้เราได้ ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยความประมาท ทุกคนต้องมีปัญญาเป็นพื้นฐานมาแต่กำเนิดอยู่แล้ว แต่จะมีมากมีน้อยนั้น ก็อยู่ที่เราจะพัฒนาฝึกฝนตนเองอยู่บ่อยๆ ก็สามารถเกิดปัญญาได้ ปัญญาเปรียบเสมือนแสงสว่าง ส่องทางในการดำเนินชีวิต ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าทุกอย่างต้องเกิดมาแต่เหตุ ต้องมีการกระทำให้เกิด คือการขยันฝึกฝนหาความรู้ ปัญญาก็เหมือนกัน ต้องมีเหตุให้เกิดเหมือนกัน เหตุเกิดปัญญามี3ประการคือ สุตตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง อย่างเช่น การศึกษาเล่าเรียน การฟังบรรยาย ฟังธรรมะข้อคิดดีๆ ทุกอย่างล้วนแต่เป็นการเพิ่มพูนความรู้ทั้งนั้น การศึกษาเล่าเรียนเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะต้องศึกษาเล่าเรียน อยู่แต่ในห้องเรียน หรือในสถานที่ศึกษาเท่านั้น ทุกที่ทุกแห่งก็สามารถเป็นสถานที่เรียนรู้ได้ เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เรียนรู้ตลอดชีวิต จินตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการคิดค้น ค้นคว้าถึงเหตุถึงผล คิดพิจารณาไตร่ตรอง ภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝนอบรม เกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการกระทำบ่อยๆ แต่ในทางพระพุทธศาสนา ปัญญานั้นจะต้องรอบรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ รอบรู้สิ่งที่ควรรู้ รู้ทั่วถึงเหตุและผล ถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ผู้มีปัญญาจึงเป็นผู้มีความแกล้วกล้า กล้าหาญ ไม่สะดุ้งกลัวต่อเหตุใดๆ เพราะมีปัญญาสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ ทรัพย์คือปัญญา ปัญญานั้นใช่ว่าจะเรียนจบสูงๆ แล้วก็มีปัญญาเลย ก็หาไม่ได้ คนที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนตามสถานที่ต่างๆ ก็สามารถมีปัญญาได้ และก็มีมากกว่าคนที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนมาด้วยซ้ำไป เราเข้าใจว่า คนมีปัญญาต้องศึกษาเล่าเรียนในตำรับตำราอย่างเดียว นอกตำรานี่แหละ ยิ่งทำให้มีปัญญาเกิดปัญญามาก ยกตัวอย่างเช่น คนสมัยก่อนไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา ไม่ได้ศึกษามาสูงๆระดับปริญญาตรีโทเอกเหมือนกับคนในทุกวันนี้ แต่เขาสามารถเอาตัวรอดได้ การเอาตัวรอดนี่แหละ ถือว่ามีปัญญา มีปัญญาหาเลี้ยงครอบครัวได้ เลี้ยงลูกหลายๆคนได้ ยิ่งคนสมัยก่อนมีลูกเป็น10ก็ยังสามารถเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีได้ เป็นคนดีด้วยซ้ำไป นี่แหละคือปัญญา เลี้ยงลูกได้ดี เป็นคนดีของสังคม นี่แหละคือปัญญา ต่างจากปัจจุบันนี้ ขนาดมีลูกคนเดียว ก็ยังไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ ไม่ต้องพูดถึงเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีได้เลย เราก็จะเห็นอยู่ในสังคมทุกที่ทุกแห่ง ล้วนแต่เป็นปัญหาสังคมทั้งนั้น พ่อแม่หย่าร้าง พ่อแม่ไปทำงานหาเงิน ต้องปล่อยให้ปู่ย่าตายาย เลี้ยงหลานตามลำพังอยู่บ้าน ไม่ใช่แต่ปัญญาในการหาเงินหาทองเท่านั้น แม้แต่การเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ก็ต้องใช้ปัญญาความรู้ด้วย เลี้ยงให้โตเป็นผู้ใหญ่ใครก็เลี้ยงได้ แต่เลี้ยงแล้วให้เป็นคนดีของสังคมนั้น มันยากมาก ยิ่งในสังคมปัจจุบันเนี่ยปัญหายาเสพติด ไม่ใช่แต่เป็นปัญหาครอบครัวเลยด้วยซ้ำไป มันเป็นปัญหาระดับชาติเลย แล้วทำอย่างไร เราถึงจะมีปัญญา สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ ถ้าว่าโดยหลักการหรือคำสอนทางพระพุทธศาสนาตามลำดับนั้น ก็คือศีลสมาธิปัญญา เมื่อเรามีศีลคือความเป็นปกติของมนุษย์แล้ว สมาธิก็จะตามมา เมื่อมีสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่ ความนิ่งความสงบก็จะเกิด เมื่อนั้นก็จะเกิดปัญญา ที่พูดมาเนี้ยดูเหมือนมันจะง่ายมาก ใช่ มันง่าย เวลาพูด แต่เวลาปฏิบัตินั้นมันยากมาก ยิ่งปัญญาแล้วเนี่ย ยิ่งยากมาก การที่ใครคนใดคนหนึ่งจะมีปัญญามาก หรือมีปัญญาในระดับสูงได้นั้น มันยากมาก เมื่อปัญญาในระดับพื้นฐานทั่วไปของเรายังไม่มี ก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงปัญญาระดับสูงขึ้นไป เพื่อที่จะให้เข้าใจปัญญาได้ง่ายๆ คนที่มีปัญญาชื่อว่าเป็นคนฉลาด อธิบายมานี่ก็พอจะเข้าใจอยู่ แต่มันเหมือนจะไม่เข้าใจ มันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม มันยังไม่เห็นภาพ คือก่อนที่มันจะฉลาดนะ ก่อนที่มันจะมีปัญญานี่แหละ มันจะทำอย่างไร เราจึงจะเห็นภาพตัวปัญญาเนี่ย แล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างชาญฉลาด ในที่นี้จะขอยกคำคำหนึ่งขึ้นมา คิดว่าน่าจะพอเข้าใจ พอที่จะเห็นภาพ แล้วเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา ก็คือคำว่ากุศล เราก็จะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะทำอะไรที่ดีๆ ยิ่งในทางศาสนพิธีกรรมต่างๆ ต้องมีคำว่ากุศลเข้ามาด้วย กุศลแปลว่าฉลาด กุศลนี่แหละเป็นตัวปัญญา อย่างเราทำงาน ถ้าไม่มีปัญญาตรวจตราพิจารณาไตร่ตรองงานแล้ว งานก็จะไม่ละเอียดรอบคอบ ขาดความประณีต เกิดปัญหา ปัญญาเป็นขั้นพิจารณาเนื้อหางานที่เราทำทุกขั้นตอน ฉลาดคิดฉลาดทำในการทำอะไรทุกอย่าง ถ้าพิจารณาไม่ละเอียดรอบคอบแล้ว งานก็จะข้ามขั้นตอน ถ้าแก้ทีหลังมันก็จะยาก เสียเวลา เขาจึงมีหัวหน้าคอยควบคุมงาน ถ้าปล่อยให้ลูกน้องทำ มันก็จะทำอย่างเดียว ดีไม่ดีไม่สน เสร็จอย่างเดียวเป็นพอ การพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบนี้แหละ คือตัวปัญญา แต่มันก็เป็นปัญญาในระดับการทำงานทั่วไป การปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนานั้น จึงเน้นการพิจารณาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พิจารณาการระลึกคือตัวสติ และตัวสติก็มักจะมาพร้อมกับตัวสมาธิ เพราะสมาธิต้องอาศัยสติ และสติก็ต้องอาศัยสมาธิ มีแต่สมาธิไม่มีสติ ความทรงจำก็ไม่ดี มีแต่สติไม่มีสมาธิ ความจำดีแต่เกิดความผิดพลาดสูง เพราะขาดสมาธิจดจ่อในการทำ ตัวสมาธินี่เองที่จะทำให้ไม่เกิดความผิดพลาด เมื่อมีสมาธิดีแล้ว มันก็จะเกิดปัญญา เราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ดี ล้วนต้องใช้สติสมาธิ ซึ่งเป็นตัวทำให้เกิดปัญญา นี่ว่าด้วยปัญญาในระดับพื้นฐานทั่วไป เรามีปัญญาหาเงินหาทอง มาเลี้ยงดูครอบครัวโดยสุจริต หาของมาทำบุญให้ทานได้ ช่วยเหลือสังคมได้ นี่ก็ถือว่ามีปัญญา ในที่นี้จะไม่ขอพูดถึงปัญญาระดับสูง อย่างละเอียด แต่จะพูดคร่าวๆ พอเป็นแนวทาง การที่จะได้ปัญญาระดับสูงนั้น มันมีองค์ประกอบมาก ไม่ใช่อ่านหนังสือตำรับตำราแล้ว จะมีปัญญาเลยก็ไม่ใช่ ปัญญาในทางพุทธศาสนานั้น ต้องเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยตนเอง นี้เรียกว่าวิปัสสนา ที่ว่ามีองค์ประกอบมากนั้น มันต้องมีความเชื่อเสียก่อน เชื่ออย่างไร เชื่อในสิ่งที่ทำที่คิดนี่แหละ และก็เชื่อในที่นี้ ก็ต้องเชื่อไม่คลอนแคลน ไม่หวั่นไหว มีความเชื่อแล้ว ก็ต้องมีความเพียรพยายามอย่างมากด้วย มีสติสมาธิที่มีกำลังแก่กล้า ปัญญาก็จะมาเอง มาแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป อย่างพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ปัญญาถือว่าเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นพระคาถา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ทรัพย์เหล่านี้ย่อมมีแก่ผู้ใด จะเป็นหญิงก็ตาม เป็นชายก็ตาม บัณฑิตทั้งหลายกล่าวบุคคลนั้นว่าเป็นคนไม่ขัดสน ชีวิตของบุคคลนั้นไม่ว่างเปล่า ที่ว่าเป็นคนไม่ขัดสนนั้นน่ะ คือไม่เป็นคนเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะไม่มีวัตถุสิ่งของต่างๆ ถึงจะไม่มีก็ไม่เดือดร้อน ที่ว่าเป็นคนไม่จน ถึงจะไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนจน ที่จนในที่นี้ก็เพราะว่าเราไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่มีความเมตตากรุณา คือเราเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว เช่น คนที่มีเงินมีทองมากๆ แต่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น ไม่รู้จักให้ทาน ที่ว่าชีวิตไม่ว่างเปล่า เพราะความเป็นอยู่ของเรานั้นได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้บำเพ็ญประโยชน์ ได้ให้ทานรักษาศีล นี่คือชีวิตไม่ว่างเปล่า ขึ้นชื่อว่าบัณฑิตในทางพระพุทธศาสนา ต้องรู้จักแปลงทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต ปัญญาจึงเป็นอริยทรัพย์ ที่ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติ สามารถหาทรัพย์ได้ทั้งภายในและภายนอกได้